เลื่อยโซ่ไร้สาย Pumpkin แรงอยู่ เดี๋ยว ฉีดน้ำมันหล่อลื่นซะหน่อย ลองตัด กิ่งไม้ ขนาด เท่ากับท่อ2 นิ้ว อันนี้1 นิ้ว 2 นิ้ว อันนี้ ครึ่งนิ้วเบาๆ สบายมาก ต้นไม้มันหนี มาดู2 นิ้ว รอยตัดสวยงาม Pumpkin ตัดไม้ สด ประมาณ ท่อ4 นิ้ว 4 นิ้วกว่าๆลองดูนะครับ ก็ตัดได้เกือบขาดนะครับพอดี ถ่ายมือเดียว โอเค เรียบร้อย